สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ เรายังอยู่กันที่เชียงใหม่นะคะพาท่านผู้ชมมาที่ชุมชนแม่ทาอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งชุมชนที่นี่นะคะ วิถีชีวิตเรียบง่ายค่ะ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ มีการปลูกจิตสำนึกเยาวชนนะคะ ให้รักป่ารักสิ่งแวดล้อมนะคะ และที่สำคัญนะคะมีการนำพลังงานทางเลือกพลังงานทดแทนมาใช้นะคะ โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการใช้พลังงานในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะมีการนำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะมาใช้ในชุมชนนะคะ และนี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เรามาดูกันในวันนี้ค่ะ มาสอบถามเพิ่มเติมจากผู้อำนวยการสนพนะคะ ดรธวรัตน์สูตบุตรค่ะ และลุงอนันต์นะคะ ซึ่งเป็นอดีตกำนันที่ตำบลแม่ทาที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสายฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอคะ ทางกองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ยเข้ามาส่งเสริมยังไงบ้างที่นี่คะ
ครับ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานสนับสนุนทุนนะครับให้กับอบต.แม่ทาในการที่จะขยายผลน้อมนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับการ
ค่ะ ทำไมเราเลือกชุมชนแม่ทาคะ
ชุมชนแม่ทาได้รับการเสนอชื่อผ่านทางกอรมนนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานความมั่นคงแล้วก็มีศูนย์ในการที่จะขยายผลชุมชนที่พร้อมที่จะน้อมนำ
อืม
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะ ลุงอนันต์คะทางชุมชนแม่ทาเนี่ยได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อย่างไรกันบ้างคะ
ชุมชนแม่ทาเป็นชุมชนที่เรียกว่าพอเพียง แต่จริงๆมันพอเพียงก็คือความไม่เพียงพอ คือมันเป็นชุมชนตำบลที่ยากจนอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานคำว่าพลังงานทางเลือกเนี่ยมันต้องจำเป็นต้องพอเพียงนะถ้าถ้าไม่พอเพียงใช้ไม่ได้หรอกครับสำหรับวิธีการของชุมชนแม่ทาเราก็มองภาพว่า
อืม
บ้านเรามันอยู่ไกล
ค่ะ
เสาไฟกว่าจะขึ้นมาจากเชียงใหม่ก็ดีจากลำพูนก็ดี
ค่ะ
มันต้องผ่านเขาผ่านป่า
อืม
เวลาฝนตกฟ้าร้องไฟมันดับ
ค่ะ
พอไฟดับชาวบ้านก็ร้องโวยวายทำไมไฟดับไฟอะไรนะเราบอกว่าถ้าทางเลือกทางรอดของเราก็ขอเอาตรงพลังทดแทนได้ไหมจากพลังทดแทนเอาจากไหนเอาอะไรมาทำเราก็คิด
อืม เราทำอะไรบ้างทดแทน
เราก็คิดกันหลายเรื่องฮะเช่นว่าเตาหุงต้มอะไรเตาแกบเสือมวนเตาอะไรต่างๆมันก็ทำมาแต่เรื่องเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราต้องใช้ว่าน่าจะมีแสงสว่างเรื่องพลังแสงอาทิตย์นะแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใหม่ของชุมชนแต่จากข้อมูลข่าวสารที่เราพบมามันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง จากการ ได้ข้อมูลมาจากทางอาจารย์สุทรัพย์มาให้ข้อมูลเราว่าสิ่งที่ทำได้ในแม่ทาก็คือเรื่องของพลังแสงอาทิตย์
อื
นะ
ม
พลังลมพลังน้ำเราไม่มี
ค่ะ
แต่ได้ที่เดียวคือพลังแสงอาทิตย์ครับ
แดดแรงแดดดี
ครับก็น่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะก็เลยสนใจ
ค่ะดรเป็นไงแดดดีไหมคะที่นี่
โอ้แดดจัดครับที่นี่ใต้เลยครับ
อ่าแดดจัดใช่ไหมคะแล้ว
ครับ
เขาอยากได้พลังงานแสงอาทิตย์ทางกองทุน
ครับ
อนุรักษ์พลังงานน่ะดูแลได้อย่างไรบ้างคะ
ครับตามคำขอการสนับสนุนการรับทุนจากกอรมนเนี่ยได้ค้นพบว่า อบต.แม่ทาเองมีจุดใช้ไฟนะจุดใช้ไฟฟ้าที่เป็นพื้นที่สาธารณะอยู่หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าระบบประปาชุมชนนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าหากใช้ไฟฟ้าแล้วอบต.จะต้องมีรายได้ส่วนหนึ่งมาชำระค่าไฟที่เกิดขึ้นจากการ
ค่ะ อืม
บริการสาธารณะเหล่านั้น
อบตเนี่ยจะเป็นคนจ่ายค่าไฟสาธารณะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคำขอทุนของกรมนเห็นว่าวิธีที่จะช่วยได้ดีที่สุดในการนำร่องให้เป็นตัวอย่างต้นแบบนี่ก็คือเจาะจงการใช้ไฟในพื้นที่สาธารณะก่อนนะครับก็พบว่าเรามีอยู่
ค่ะ อืม
สิบแปด จุดด้วยกัน
ค่ะ
นะครับในพื้นที่อบต.แม่ทานะครับได้แก่โรงเรียนโรงพยาบาล ระบบประปาชุมชนวัดนะครับสำนักงานอบต.เป็นต้น
อืม ค่ะ
รวมๆแล้วกำลังการผลิตรวมที่กองทุนสนับสนุนคราวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับถือว่าไม่มากนะครับแต่ว่าสามารถที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายอบต.ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าหนึ่งร้อยกิโลวัตต์ตรงนี้เนี่ยก็คือในพื้นที่สาธารณะสิบแปดจุด
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอบต.นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายจาก
อืม
สิบแปด จุดนี้แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมีงบประมาณเหลือเอาไปช่วยพัฒนาในส่วนอื่นได้นะครับ
หมายถึงว่าเงินที่ประหยัด
เงินที่ประหยัดได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตอบโจทย์ความมั่นคงนะครับอย่างที่
อืมค่ะ
คุณพ่ออนันต์เล่าให้ฟังว่าจุด แม่ทาเนี่ยเป็นจุดชุมชนหุบเขานะครับมีสายไฟสองทางเชียงใหม่ทางลำพูนทางแต่มันปลายสายทั้งคู่
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไฟตกไฟดับเนี่ยในบางกรณีไฟฟ้าสาธารณะเนี่ยก็ดับไปด้วยก็จะวุ่นวายนะครับเช่นโรงพยาบาลประจำชุมชนก็ดี
อืม ค่ะ
ระบบประปาสาธารณะก็ดีนะครับถ้าสมมติมีระบบไฟฟ้าสำรองซึ่งเราประยุกต์ใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์ได้
ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้อย่างน้อยถ้าไฟดับจากลำพูนหรือเชียงใหม่แม่ทาก็ยังมีพลังงานของตัวเองเป็นภูมิคุ้มกันได้ด้วยครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการพึ่งพา
ตัวเองครับ
พลังงานด้วยตัวเองนะคะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
ครับ ครับ
น่าสนใจค่ะท่านผู้ชมคะในพื้นที่ที่สำคัญมากอย่างเช่นโรงพยาบาลที่ท่านผอ.บอกไปไฟดับไม่ได้นะ
ครับ ครับ
โรงพยาบาลนี่สำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ได้พึ่งพิงพึ่งพาตัวพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ ครับ
นะคะในส่วนของเรื่องเงินนะคุณลุงอนันต์คะประหยัดเงินได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับเรื่องสิบแปดจุดที่ตั้งมา
ก็ เรื่องเงินนี้เราทีแรกนี่เราไม่รู้ว่า พอจากเราเริ่มโครงการ อของปตทแปดสี่ตำบลวิถีพอเพียง
ค่ะ
เรารู้ว่ามีบัญชีครัวเรือนมากำกับสมมติได้เงินมาร้อยบาทเนี่ย
ค่ะ
เราไปคิดออกมาเป็นค่าพลังงานประมาณเกือบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทมันมากนะ
อืม โอ้สูงนะ
ฉะนั้นเราเราถ้าเราคิดว่าถ้าเราลดตัวนี้ได้เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มตัวอื่นนะเพิ่มตัวอื่นนะเราก็ได้ชาวบ้านก็ได้มองว่าเอ้ยเรื่องพลังงานนั้นเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะ
ค่ะทั้งค่าน้ำมันรถในการเดินทางค่าไฟ
นะฮะ ครับ ครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ที่รวมกันเนี่ยชาวบ้านที่นี่ดูตัวเลขส่องออกมาแล้วนี่ ยี่สิบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยบาทเป็นพลังงาน ยี่สิบเจ็ดบาทเหรอคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราได้มา สามสิบหก ล้านเนี่ยโอ้ชาวบ้านตกใจเลยอ่า
หมายถึงว่าคุณลุงกำลังจะบอกว่าทั้งตำบลแม่ทาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยใช้พลังงานถึง
อ่า
สามสิบหก ล้านบาท
ครับ
โอ้ไม่น้อยนะคะ
ครับไม่น้อยอะ
ไม่น้อยนะคะ แล้วคิดว่าการทำครั้งนี้เนี่ยจะประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนจากที่กองทุนมาช่วยเนี่ยค่ะ
ก็คิดว่าอย่างสมมติบ้านผมนะได้ใช้เข้าไปเดือนหนึ่งประมาณห้าร้อยบาท
ค่ะ
ถ้าตัวนี้มาช่วยเราประมาณสักสองร้อยเราก็อาจจะเสี่ยงไปหมดไปสามร้อย สามร้อยถ้ารวมทั้งตำบลอาจจะลดลงนะลดลงมากที่สุดนะซึ่งพลังงานโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์นี่ดูดูเหมือนว่ามันจะไม่หมดอ่ะผมว่าตราบใดที่ยังมีแดดมีตะวันเนี่ยมันจะต้องใช้อยู่ตลอด
อืม ค่ะ ค่ะ มีแสงแดดก็มี
อ่า อ่า
พลังงานมีไฟฟ้าใช้นะคะ การขยายผลตรงนี้ล่ะคะทางกองทุนมองว่ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าถ้าหากอบตแม่ทาสำเร็จนะครับในการที่จะ ทำให้ตัวเองเป็นต้นแบบได้เนี่ยจะต้องขยายผลจากการที่หนึ่งต้องเซตทีมนะครับเพราะว่าการบำรุงรักษาระบบพลังงานในจุดต่างๆโดยเฉพาะ
ระยะยาว
พื้นที่สาธารณะเนี่ยต้องการความร่วมมืออย่างยวดยิ่งนะครับเพราะว่าจะถือว่าเป็นหน้าที่อบตเสียอย่างเดียวและให้อบตจ้างคนมาทำงานบำรุงรักษา
อืม
ไฟฟ้าสิบแปดจุดเนี่ยก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับหรืออาจจะมีจุดบกพร่องไปได้นะครับ
ค่ะ คุณลุงต้องบริหารจัดการแล้วล่ะ
ต้องสร้างพลังมวลชนขึ้นมานะครับในการที่จะบริหาร
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการบำรุงรักษานะครับเพราะว่าระบบเหล่านี้เนี่ยรัฐสามารถที่จะลงทุนให้ได้แต่แรกแต่การที่จะให้ระบบยั่งยืนอยู่ระยะยาวอยู่คู่กับอบตได้เนี่ยต้องมีทีมงานนะครับ
อืม ดูแลระยะยาว อืม
นะครับซึ่งเข้าใจว่าทางอบตแม่ตายเป็นหนึ่งในอบตอันดับต้นๆของประเทศนะครับที่มีการจัดระบบระเบียบภายในของชุมชนเอง
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ได้รู้จักกับชุมชนแม่ทานะคะที่น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากทางกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ